มือถือมือถือครับ
ไม่ได้ครับมือถือมือถือไม่ได้
ท่านครับประเด็นของนายชูวิทย์นะครับ
ถอยถอยลงไปข้างหลัง
ที่บอกว่ามีพยานในมือตรงนี้เราจะไปรับตัวนายเอ่อพยานเนี่ยมาจากคุณชูวิทย์ที่โรงแรมเดนบิชตอนบ่ายสามเลยไหมฮะ
คือตรงนี้เอ่อเมื่อเช้าท่านโฆษกตรประสานผมมานะครับว่าเอ่อให้เตรียมพนักงานสอบสวนไว้นะครับ ในส่วนเนี้ยเอ่อเพื่อความปลอดภัยของพยานเนี่ยเราจะต้องดำเนินการไปสอบด้วยตนเองนะครับครับ
แปลว่าเรารับตามที่คุณชูวิทย์บอกมาก็คือเราจะไปสอบก่อนบ่ายสามใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเดี๋ยวเตรียมพนักงานสอบสวนไปครับ
ประเด็นที่เราจะถามมีอะไรยังไงบ้างอะครับ
เอ่อครอบคลุมทุกประเด็นครับขณะเนี้ยมีผมเกรงใจสื่อประชุมพนักงานสวนอยู่
ตอนนี้เริ่มแถลง
เตรียมตั้งประเด็นที่จะสอบให้ให้ให้ครอบคลุมเพื่อมัดตัวนะครับเอ่อรายงานว่าตอนเนี้ยเอ่อทั้งเจ็ดเนี่ย เราแจ้งข้อหาเบื้องต้นอย่างที่นั่นไปแล้วนะครับ วันนี้พยานมาสอบพยานได้เนื้อหาสาระ ก็เตรียมแจ้งข้อหาต่อนะครับ
จะมีการเอารูปเอาอะไรด้วยไหมครับเอาไปให้เขาชี้ในวันนี้เลยอะครับ
เตรียมเตรียมรูปไว้หมดแล้วครับ
ก็คือทั้ง 14 นายในด่านเลยใช่ไหมครับ
ผู้การครับ
ทุกคนครับที่สี่นายและตำรวจทั้งหมดของสนห้วยขวางจะทำบัญชีไว้หมดแล้ว
ข้อหาที่เพิ่มเติมที่จะแจ้ง
อ่ะผู้การครับพยานคนนี้เป็นพยานที่บอกว่าเอาเงินให้กับตำรวจ ทางตำรวจดำเนินคดีในเรื่องของการให้สินบนเจ้าพนักงานไหมฮะ
ประเด็นนี้พนักงานสอบสวนได้ประชุมหารือกันแล้วนะครับ ว่าถ้าเป็นกรณีที่เอ่อผู้เสียหายเนี่ยเอ่อถูกข่มขืนใจหรือขู่เข็ญจากเจ้าพนักงานเนี่ยนะครับ เราจะมองว่าเขาเป็นผู้เสียหายนะครับ ตามคดีอาญานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ถูกแจ้งครับครับ
แล้วข้อหาเพิ่มเติมที่จะแจ้งกับตำรวจ
จะสอบเขาเป็นพยานอยู่
ข้อหาเพิ่มเติมที่จะแจ้งตำรวจมีข้อหา
ก็ตามก็ถ้าพยานกล่าวหาไปถึงไหนสอบหมดครับ แจ้งหมดครับ
แจ้งข้อหาอะไรครับท่านครับ
ถ้ากล่าวหาว่ากันโชคเรียกรับทรัพย์อะไรก็ทุกข้อหาครับ
ก็คือ 149 หรืออาจจะข้อหาอื่นด้วย
ครับ ก็ต้องรอฟังพยานของคุณชูวิทย์
กี่คนครับท่านที่จะแจ้งข้อหานี้ฮะ
ก็ถึงใครเอาหมดครับแต่อย่าคิดว่านะครับ อย่างไรเสียเนี่ย อย่างที่ภาพที่ปรากฏในสาธารณะเนี่ยหกคนเจ็ดคนที่เดินไปมาเนี่ย เป็นเวลานานเนี่ย อันนี้พนักงานสวนประชุมกันแล้วว่า เกิดประเด็นพวกเคลือบแคลงสงสัยว่า อาจจะรู้หรือไม่อย่างไรนะครับ อาจจะต้องแจ้งนะครับ ดูแล้วนะครับ
คือคือเจ็ดคนที่ใกล้ชิดกับดาราภาษาคนเนี้ยจะโดนทั้งหมดเลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับที่เดินไปเดินมาอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวถ้าตอนบ่ายคืบหน้าไงเนี่ยผมจะประสานแจ้งอีกทีนะครับ ตอนนี้ขอไปประชุมทั้งสวนต่อครับ
แล้วตอนนี้คุณชูวิทย์ได้
เพื่อความรอบคอบ
ได้ได้ประสานไปถึงคุณชูวิทย์บ้างหรือยังฮะ
ผ่านท่านโฆษกครับ ท่านโฆษกแจ้งมานะให้ผมเตรียมทุกประเด็นให้รอบคอบเลยตอนนี้ทั้งสวนทั้งห้าคนตามรายชื่อเนี่ยรออยู่ด้านบนนะครับ
แล้วแล้วความคืบหน้าในการที่จะไปสอบพยานที่สิงคโปร์หรือว่าที่ไต้หวันล่ะฮะตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อท่านผู้การศูนย์สืบขออนุมัติเดินทางไว้หมดแล้ว แล้วก็มีพนักงานสวนที่เราเป็นคณะกรรมการเนี่ยทำวีซ่าอะไรรอไว้หมดแล้วครับเตรียมไว้
ไต้หวันตอบรับหรือยังครับ
เอ่ออันนี้ประสานกระทรวงต่างประเทศเอ่อผู้การตรประสานไว้นะครับ ในส่วนนี้ต้องต้องถามทางตรขอบคุณนะครับ